เรามาเตรียมพิมพ์กันก่อนนะคะ สำหรับท่านใดที่มีพิมพ์วงกลมอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะคะ หรือท่านใดที่ไม่ชอบใช้พิมพ์ก็ไม่ต้องทำก็ได้ ครูจะใช้ฟอยล์แบบนี้นะคะในการทำนะคะ จะพับให้สูงประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาขดให้เขาเป็นวงกลมตามขนาดที่เราต้องการค่ะ ในที่นี้นะคะ ครูจะใช้ประมาณห้าเซนค่ะ แล้วแต่ขนาดที่ต้องการเลยนะคะ อันนี้ก็จะตัดออกหน่อยหนึ่งค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใช้แม็กเย็บได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะตามขนาดที่ชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้นิ้วรีดค่ะ เพื่อให้เขามีความกลมมนยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ ให้นำกระดาษรองอบนะคะ กระดาษไขหรือกระดาษอะไรก็ได้นะคะ นำมาตัดแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็ทาเนยบางๆนะคะ หรือว่าทาน้ำมันบางๆนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปใส่ในพิมพ์วงกลมที่เราได้ทำไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ในนี้นะคะจะมีน้ำมัน นมจืด เกลือนะคะ ก็ให้ใส่กลิ่นลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะนำส่วนนี้ไปใส่ในส่วนของไข่แดงค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วให้ใส่แป้งลงไป เสร็จแล้วก็คนจนไม่เห็นเม็ดแป้งนะคะ เมื่อไม่เห็นเม็ดแป้งแล้วนะคะ เราจะพักส่วนผสมตรงนี้ไว้ก่อนค่ะ หาอะไรมาคลุมด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำในส่วนของไข่ขาวกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไข่ขาวของเรานะคะ สามฟองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ให้ขึ้นเป็นฟองหยาบก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเครื่องตีก็สามารถที่จะใช้ตะกร้อมือก็ได้ แต่ว่าอาจจะต้องออกแรงนิดนึงนะคะ แล้วเราจะแบ่งน้ำตาลทรายออกเป็นสามส่วนนะคะ โดยใส่ส่วนที่หนึ่งลงไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมให้เป็นฟองละเอียดนะคะ สังเกตว่าฟองไข่ขาวของเรานะคะ เขาจะละเอียดขึ้นนะคะ กว่าเมื่อสักครู่นี้ ก็ให้ใส่น้ำตาลทรายส่วนที่สองลงไปค่ะ แล้วก็ทำการตีต่อค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยส่วนผสมของน้ำตาลทรายส่วนที่สามลงไปได้เลยค่ะ นะคะ เราก็จะทำการตีต่อค่ะ เราจะตีจนส่วนผสมเขาตั้งยอดประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ แล้วนะคะเราจะแบ่งส่วนผสมของไข่ขาวนะคะ แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ นำส่วนแรกไปใส่ในส่วนผสมของไข่แดงค่ะ คนส่วนผสมตรงนี้นะคะ ให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมของไข่ขาวค่ะ ในส่วนที่สองมาใส่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันอย่างเบามือนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเทส่วนผสมตรงนี้กลับคืนสู่หม้อไข่ขาวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตะล่อมส่วนผสมตรงนี้นะคะ อย่างเบามือนะคะ ต้องเบามือนะคะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวตัวไข่นะคะ ตัวส่วนผสมเนี่ยเขาจะฝ่อได้นะคะ ให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปใส่ถุงบีบก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้สกู๊ปตักก็ได้ หรือใช้ช้อนตักก็ได้ค่ะ แล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะแล้วก็เปิดไฟอ่อนค่ะ ใส่เนยนะคะ หรือน้ำมันลงไปก็ได้ค่ะ ต้องรอให้กระทะร้อนจริงๆนะคะ โดยใช้มืออังดูก็ได้ค่ะ ถ้ากระทะไม่ร้อนจะทำไม่ได้นะคะ จะทำให้แป้งมันแผ่ตัวได้ เดี๋ยวครูจะทำสองแบบนะคะ แบบใช้พิมพ์กับแบบไม่ใช้พิมพ์นะคะ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะคะ ก็ให้บีบลงไปได้เลยค่ะ ใช้ถุงก็ได้นะคะ หรือใช้สกู๊ปตัก หรือใช้ช้อนตักก็ได้ค่ะ บีบให้ได้ความสูงขึ้นมานะคะ บีบยกขึ้นมานะคะ สักประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้บีบใส่พิมพ์ค่ะ ไม่ต้องเต็มพิมพ์นะคะ ให้สูงประมาณนิ้วหนึ่งหรือหรือนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ ทั้งสองพิมพ์เลย อันนี้ก็จะทำสองหรือสามชิ้นก็พอนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะให้ดูความหนาของขนมชั้นแรกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ใส่น้ำลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ สองจุดนะคะ แล้วก็ให้หาฝามาครอบค่ะ โดยใช้เวลาประมาณ สาม นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วก็ให้เปิดฝาออก แล้วก็ใช้นิ้วแตะที่ตัวแป้งดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรติดมาอีกก็ให้อบต่อสักหนึ่งนาที ถ้าไม่มีก็บีบแป้งต่อชั้นที่สองได้เลยค่ะ อันนี้ก็บีบให้สูงขึ้นมาตามความสูงที่ต้องการได้เลยนะคะ บีบตรงกลางอย่าให้เขาไหลออกข้างๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ใส่น้ำลงไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งครึ่งช้อนชานะคะ สองจุดค่ะ แล้วก็ให้หาฝามาปิดค่ะ เป็นเวลา สองหรือสาม นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาเปิดเช็คค่ะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรติดนิ้วมาก็ให้บีบชั้นต่อไปได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ สองจุดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ให้หาฝามาปิดนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ เมื่อครบเวลานะคะ ดึงฝาออกนะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็คแป้งนะคะว่าแป้งมีอะไรติดนิ้วมาหรือเปล่านะคะ ถ้ามีก็ให้อบต่ออีกหนึ่งนาทีค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ถ้าเกิดใช้พิมพ์ก็ให้ดึงพิมพ์ออกนะคะ แล้วก็แกะกระดาษที่หุ้มขนมออกด้วยนะคะ อาจจะมีแป้งติดบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่ผิดปกติ แต่ถ้าเขาติดเยอะนะคะ แสดงว่าแป้งยังไม่สุกก็ให้อบต่ออีกหนึ่งนาทีนะคะ จนกว่าจะแห้งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราแกะเสร็จแล้วเราก็จะทำการพลิกขนมกันค่ะ ตอนที่เราพลิกขนมเนี่ยให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะแป้งเขาจะนิ่มมากเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราพลิกแป้งแล้วแป้งเขาไม่ตั้งตรง ก็สามารถที่จะใช้ไม้พายช่วยดัดให้ตรงแบบนี้นะคะ กดค้างไว้ให้ตรงนะคะ
อย่างชิ้นนี้ของครูนะคะ ก็จะไม่ค่อยตรงเหมือนกัน ครูก็จะใช้ไม้พายค่ะ ช่วยกดค้างไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้เขาตั้งตรงนะคะ เมื่อเขาตั้งตรงแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไป สอง จุดเหมือนเดิมค่ะ จุดละครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็ให้หาฝามาครอบค่ะ ใช้เวลาประมาณ สาม นาทีนะคะ
นี่นะคะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะตักน้องขนมของเราขึ้นมาได้เลยนะคะ วางพักบนตะแกรงค่ะ ขนมนะคะ สังเกตดูข้างๆเลยค่ะ เขาจะไม่มีอะไรติดนิ้วขึ้นมานะคะ แล้วก็ก้นน่ะควรที่จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ
จะมาทำกันอีกชุดหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่ใช้พิมพ์ค่ะ ให้บีบแป้งนะคะ ให้ความสูงเท่าเดิมค่ะ จะใช้ประมาณ สอง ชิ้นหรือ สาม ชิ้นต่อรอบก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ใส่น้ำลงไปค่ะ ครึ่งช้อนชา สอง จุดนะคะ แล้วก็ให้นำฝามาครอบค่ะ เป็นเวลา สาม นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาก็เปิดฝาออกนะคะ แล้วก็เช็คขนมว่าเขาสุกดีหรือเปล่านะคะ ถ้าสุกดีแล้วก็ บีบ รอบที่สองได้เลยค่ะ โดยให้มีความสูงตามต้องการได้เลยนะคะ พยายามบีบให้เขา อยู่ตรงกลางนะคะ อย่าให้เขาไหลออกมาข้างนอกนะคะ ถ้าเขาไหลมาข้างๆแบบนี้ก็ใช้ไม้พายนะคะ ช่วยปัดป่าจัดทรงได้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่น้ำไปครึ่งช้อนชา สอง จุดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หาฝามาครอบเหมือนเดิมค่ะ ใช้เวลา สองถึงสาม นาทีนะคะ แล้วแต่ความหนานะคะ เมื่อครบเวลาก็เปิดฝานะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็คตัวขนมว่ามีอะไรติดนิ้วมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ให้หยอดชั้นที่สามต่อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้นำน้ำมาหยอดค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ สองจุดแล้วก็นำฝามาปิดนะคะ เป็นเวลา สองถึงสาม นาทีนะคะ เมื่อครบเวลานะคะ ก็ให้เปิดฝาออกนะคะ แล้วก็เช็คขนมก่อนนะคะ ว่าเขาสุกดีหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีอะไรติดนิ้วเราขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้ทำการคว่ำขนมได้เลยค่ะ เมื่อพลิกคว่ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ใส่น้ำลงไปค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ สองจุดนะคะ ถ้าเกิดว่าขนมเราเนี่ยค่ะ เขา เขาไม่ตรงค่ะ สามารถที่จะใช้มือช่วยดัดได้แบบนี้นะคะ กดค้างไว้ค่ะ หรือใช้พายช่วยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาฝาปิดอีกรอบนึงค่ะ ใช้เวลาประมาณ สาม นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็เปิดฝาออกแล้วทำการเช็คขนมค่ะ ถ้าขนมสุกดีแล้วก็ตักขึ้นพักบนตะแกรงได้เลย หรือเสิร์ฟได้เลยค่ะ